สวัสดีครับวันนี้มาพามากินราดหน้ายอดผักอีกหนึ่งรอบครับวันนี้พิเศษมากพาอีหนูเล็กมาด้วย
อ่า
โอ้ดูครับผัดผัดกันสดๆเลยครับ
เป็นใหม่ๆเลย อยู่ตรงไหนคะเนี่ย
สีเมือง
โอเค
อืม หอมมาก
น้องเขาได้กิน
มีเขาขับรถผ่านแล้วได้กลิ่น
เออ
แม่ว่ามันจะมีแน่
น่าจะ
ๆอยู่ที่โรง
ไปเดี๋ยวมาลองดูกัน
จะมี
คราวก่อนมารอบนึงอร่อยเดี๋ยวรอบนี้หาไม่ดู
แต่ร้านหน้าเขาก็จะมีแบบใส่ อืม บรรยากาศยามฝนตก ที่ก็ได้นะ
ได้มาแล้วครับผัดซีอิ๊วโอ้โหหน้าตาน่ากินมากว้าวโห นี่อะไรเนี่ย ของเด็กเหรอ
ราดหน้า
ใช่
ราดหน้าเด็ก
ของเด็กประถม
ราดหน้าเด็ก
อืม เดี๋ยวมาลองดูราดหน้าครับว้าว
อากิน
กินก่อนปรุงหน่อย อืม นี่ อืม ร้อน <laughs> ร้อนนี่น้ำแข็งเรียบร้อย
โอ้โห
มีปะ ถามเขาดิ
มีหรือไม่น่ามี
อืมราดหน้าได้แล้วมีโค้กป่ะครับ
เอาเอาเอา
อืมราดหน้าได้แล้ว
ไอจีน้ำไหนอ่ะ
หนูไม่ใส่ผัก
นี่
พี่คะราดหน้าไหมคะ พี่ขอมองที่หน้าถึง
ไป
นี่ไม่ใส่ผัก นี่หิวแล้วครับกินซัดสองจานเลยวันนี้ อืม งอมอืม
นี่
อืม ปรุงมา
ปรุงแล้วครับ
ร้านไหนของวะ
โค้กไม่มีมีแต่เอสได้ปะได้เหมือนกัน ไปกินดีกว่าอืมปรุงแล้วครับตอนนี้นี่เริ่มปรุง อืม ไปกินกันดีกว่า
อืมเผ็ดดี
เกลี้ยงทุกจาน เออดี
อ่าเชิญนะฉันไปกินไปกินไปกินไป ไอจี
หมดหมดทุกจาน
เอ้ยเร็วๆ
อร่อย
ไป
ฝากบอกถึงไอจี
ไปแล้ว
จะเอาไปฝากไอจี
ฝากเลยครับ ไปแล้วครับ bye bye อร่อยมากราดหน้ายอดผักราชบุรีหน้าศรีเมือง